พบกับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อสวยมาก
ทำไมฮะจะล้ออะไรอีกล้อมาหมดทุกอย่างแล้วล้อให้หมดเลยล้อให้ครบเลย
<laughs> ผมชอบ ไม่ตอนเราซื้อเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนทักว่าเฮ้ยเสื้อสวยเว้ยลายสก๊อตเว้ย
คือท่านผู้ชมครับผมบอกเสมอฮะใครที่มั่นใจในตัวเองนะครับอย่าพามาเจอพี่ดูนะฮะความมั่นใจจะหายทันที
ดีดีสวยดี
ผมเชื่อสวย
โอเควันนี้มีเรื่องอะไรครับ
เรื่องวันนี้ผมอยากให้ ต้องเงียบๆกันนิดนึงนะฮะทางที่ดี
เป็นเรื่องที่ต้องเงียบๆ
ต้องเงียบๆทางที่ดีเนี่ยเอานี่ไปอุดหูเลยนะฮะ
อ๋อให้ผมไม่ได้ยิน
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าให้อุดปากถ้าใจผมเงียบต้องอุดปาก
ไม่ใช่อันนี้ให้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะ
อ๋อให้ไม่ได้ยินโอเค อันนี้แบบที่อุดหูนะครับ
เดี๋ยวจะแจก ลูกโป่งนะฮะให้พี่ดูแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในห้องส่งด้วยเป็นการทดลอง
เราจะทำการทดลอง
ทำการทดลองนี่ลูกโป่งนี้
ผมว่า เดี๋ยวนะมันลอยอ๋อถ้ามันลอยไปว่าแบบระเบิดได้อะไรเงี้ยคุณจะให้เสียงดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกโป่งธรรมดา
ลูกโป่งธรรมดาที่อุดหูธรรมดา
ฮะ
อ่ะงั้นทุกคนลองดูนะครับจะได้ร่วมกัน มีความรู้สึกแบบเดียวกัน
ใช่ครับพี่ดู
ได้ยิน
อ๋อได้ยินแล้วโอเค
โถ่ตอนนี้ทุกคนมีเหมือนกันก็คือที่อุดหูกับลูกโป่ง
ครับ ครับผม
ให้ทำไงครับ
ให้ทุกคนถือลูกโป่งไว้ในมือแน่นๆนะฮะเดี๋ยวจะทำการทดลองกันให้ทุกคนโฟกัส ที่ความสั่นสะเทือนที่รู้สึกได้ นะฮะ
เอ้ยลูกโป่งมันช่วยในการรับความสั่นสะเทือน
ใช่มีคลื่นอะไรมามันสั่นมากกว่าปกติ
แค่เราพูดนี่มันยังเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึกเลยครับรู้สึกมาก
แล้วตามผมมาครับผม
ผมไปด้วยไหม
พี่ ดูคนเดียวพี่ดูคนเดียวตรงนี้เลย
ไปด้วย โอ้สิงห์ ในที่สุดคุณก็กลับมาเล่นดนตรีแล้วหลังจากที่เราไม่ได้ยินไปนาน
มีของเล่นด้วย ใช่หลังจากพี่ด่าผมจะน้อยใจไป
ปกติคุณเล่นกีตาร์ ไม่ได้ด่าล้อเล่นไง ไม่ได้ด่าล้อเล่นไง แต่ก่อนวรรณสิงห์จะเล่นกีตาร์ใช่ไหมในวงอะคุณเล่นเบสเหรอหรือเล่นเบส
ครับผม เล่นเบสครับเล่นเบสแต่ว่าวันนี้ตีกลองแต่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเป็นการทดลอง
ตีกลองก็ได้
ทุกคนถือลูกโป่งไว้แน่นๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็โฟกัสนะครับผม
ให้มือสัมผัสกับผิวลูกโป่ง
โฟกัสที่ความสั่นสะเทือนเราลอง test ดู เฮ้ยยัง ไม่ได้ฆ่ากัน
โอเควะโอเควะ ต่างกัน ต่างกันนะกองแต่ละใบมี
รู้สึกถึงจังหวะไหม
รู้สึก
นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้ครับนี่คือวิธีที่คนหูหนวกฟังเพลง
อ๋อ
อ่ะโอเคครับทุกคนเอาออกจากหูได้นะครับ
โอ้โห โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เพราะว่าเวลาถ้าเราเริ่มต้นด้วยการบอกว่า
เดี๋ยว
คุณสิงห์จะทำให้เรารู้ว่าคนหูหนวกเขาฟังเพลงได้ผมก็จะถามว่าจะบ้าเหรอ
เออ
คนประสาทหูไม่ได้ยินเนี่ยเขาจะฟังเพลงได้ยังไงครับ
ทำ ครับ
คุณกำลังทำให้เรารู้ว่า
ทำให้เห็นเลย
เขาฟังได้จริงๆอย่างนี้ชัดเจน
ใช่ เดี๋ยวถามทุกท่านดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างฮะเป็นจังหวะจะโคนไหม นะทุกคนพยักหน้าเงกๆนะฮะพี่ๆรู้สึกได้
รู้สึกใช่ไหมรู้สึกป่ะ รู้สึกนะว่าแล้วรู้สึกไหมกลองแต่ละใบมันต่างกันที่มือ ต่างเลยนะฮะ
เอาทุกคนวางลูกโป่งได้หรือว่าจะถือไว้ก็ได้นะฮะตามสบายคือ นี่คือการ
เดี๋ยวนะ เอาพูดไป
ไม่รู้สึก
ผมอยากมี ไม่คือจริงๆอุดหูแล้วเสียงมันก็ได้
อ๋ออยาก ฟังเสียงด้วยอ๋อโอเค ยังไงก็ตามนะ
อ่า
นี่คือวิธีการที่คนหูหนวกไม่เชิงฟังดนตรีดูคอนเสิร์ตนะครับผมเคยมีการจัดคอนเสิร์ต
ครับ
ให้คนหูหนวกเข้าเป็นผู้ชมหมดเลยแล้วก็ถือลูกโป่งไว้ในมือที่เมืองไทยนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
ชื่อว่า Love is Here นะครับผม Here ที่แปลว่าได้ยิน
ครับ อ่าฮะ
ในปี 2009 รวมถึงมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายอย่างเช่นต่างประเทศที่เคยจัดคอนเสิร์ตเพื่อคนหูหนวกมาก่อนบางที่ก็ให้นั่งเก้าอี้ไม้เพราะเก้าอี้ไม้นี่สั่นสะเทือนได้เยอะใช่ไหมฮะ
อ๋อมันรับแรงกัน
บางที่ร้องเพลงไปด้วยมีภาษามืออยู่บนเวทีด้วยเลยเป็นการแสดงสด
Am I loud and clear, or am I breaking up? Am I still your charm, or am I just bad luck?
When you're the best of friends, having so much fun together, you're not even aware you're such a funny pair.
บางครั้งเป็นการเต้นตามจังหวะแต่เป็นภาษามือแทนต้นอะไรฮะแล้วก็ให้มีบรรยากาศรอบข้างเป็นคอนเสิร์ตทุกคนก็สนุกได้เหมือนกับคนที่ได้ยินดีๆทั่วไป
อ๋อ ครับ
นะครับผม เพราะจริงๆแล้วเสียงก็เป็นเรื่องความสั่นสะเทือนปกติพวกเราที่หูดีๆเนี่ยรับความสั่นสะเทือนผ่านทาง แก้วหู
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรกระดูกค้อนทั้งโกน
ค้อนทั้งโกน
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็แปลสัญญาณความสั่นสะเทือนนั้นกลายเป็นเสียงเข้าสู่สมองถ้าคนเราหูไม่ดีล่ะ ลองใช้ลูกโป่งรับดูปรากฏ
ใช้อวัยวะอื่นรับแรงสั่นสะเทือนนั้นได้ไหม
ใช่ครับผมซึ่งกรณีเมื่อกี้ลูกโป่งทุกคนก็ทดสอบแล้วว่ามันทำได้จริงๆ
มันทำตัวเป็นแก้วหูแล้วรับแรงสั่นสะเทือนจากเสียง
ใช่ แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่จำเป็นต้องเป็นหูดีเท่านั้นที่สามารถอิ่มเอมไปกับดนตรีได้
อืม
คนหูไม่ดีก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม
อืม เป็นเรื่องที่ดีมากผมคือตอนแรกผมนึกไม่ออกว่าจะเล่ายังไง
มันจะทำยังไงใช่ไหมฮะ
นี่คุณคิดเองหรือว่าคุณจำเข้ามาเนี่ยไอ้เทคนิค
อันนี้แฟนช่วยคิดฮะ
โอ้โห แฟนชาวเกาหลีของเขาเนี่ยนะครับสุดยอดมาก
เรื่องต่อไปนะฮะ ให้เครดิตหน่อยช่วยกินดังดี
โอเค
ครับแล้วก็ แน่นอนว่าพอฟังได้ ก็ต้องเล่นได้ครับผมวันนี้มีเรื่องราวนอกจากคอนเสิร์ตของคนหูหนวกเรามีเรื่องราวนักดนตรีที่เป็นคนหูหนวกมาด้วยนะครับผม 3คน
อืม อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนทุกคนคนที่ทุกคนรู้จักก็คือบีโธเฟนนะครับผมเป็นนักดนตรีหูหนวกขั้นอัจฉริยะซึ่งบางคนก็ผมได้ยินมาว่าหูยังไม่หนวกแบบเต็มที่นะบีโธเฟนนะ
อ่า ครับ อาจจะไม่ 100%
แต่ก็ได้ยินมีปัญหาอยู่นะครับผม
ว่ากันว่าซิมโฟนีหมายเลข5นั้นแต่งขณะที่หูเขาเสื่อมสภาพการได้ยินไปแล้วด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีอยู่อีกมากมายที่เจ๋งๆและอยากให้ดูกันนะฮะ
ใช่ครับมีใครอีก
อย่างกลุ่มแรกนี่ชื่อว่า Beethoven's Nightmare นะฮะ
ฝันร้ายของบีโธเฟน
ใช่เอามาเล่นเลย
อ๋อเหรอเหรอ
คือเป็นดนตรีแนวขาร็อกร็อกโอสกูเสื้อหนังผมยาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
แล้วก็แก่รุ่นสกอร์เปียนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าทุกคนหูหนวกหมดเลยบางคนก็หูหนวกแต่เกิดบางคนหูหนวกตอนอายุขวบเดียวอายุ4ขวบอย่างงี้นะฮะไปเจอกันที่โรงเรียนคนที่มีปัญหาการได้ยิน
โอ้โห ฮะ แล้วก็เล่นดนตรี
เล่นดนตรีแล้วก็เล่นกันแล้วก็แบบถ้าดูการแสดงสดเนี่ยอย่างเนี้ยเขาก็เล่นเหมือนปกติ มันมาก
คนเหล่านี้ไม่ได้ยินเสียงที่ตัวเองเล่นแต่รับรู้ด้วยความสั่นสะเทือน
นี่ภาษามือ สั่นสะเทือนนะฮะคนทั้งคนดูคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะสั่นไม่เท่ากัน คอนเสิร์ตแบบนี้เขาจะเปิดให้
ให้แรงหน่อย
เบสกับกลองดังกว่าปกติเพราะว่ามันสั่นเยอะกว่า
แรงหน่อยอ๋อ แต่คอนเสิร์ตนี้มีคนที่หูปกติเข้าไปชมด้วย
คิดว่าชมได้นะฮะ
แล้วก็ได้รับความสุขได้ด้วย
ก็อย่างน้อยถ้าผมไปดูผมก็คงอิ่มเอมใจว่าแบบว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเนาะแต่เนี่ยมัน rock star เลยเล่นกันมันมากแต่ไม่มีใครได้ยินอะไรที่ตัวเองเล่นเลยนะฮะ
อ๋อ เออผมว่า มันดีนะมันเหมือนทะลุขีดจำกัดอะไรบางอย่างที่เราชอบไปคิดว่า
ใช่ฮะ
ในเมื่อคุณไม่ได้ยินแล้วคุณจะไปอะไรมันทะลุขีดนั้นไปแล้ว
มันทะลุไปเลย
อืม
มันทำให้เราสามารถเห็นได้ว่าไม่มีข้อจำกัดของศิลปะนะฮะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อกี้เป็นนักดนตรีใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวคนต่อไปเนี่ย เป็นแรปเปอร์ครับผมชื่อว่าชอนฟอฟนะฮะ
Deafer than Def Jam. So deaf. Deafer than Def Jam. So deaf. My name is Sean, but they call me Scene. Got a message here I'm delivering. Looking, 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 looking. Looked at your lips and you asked what's wrong with us. Why we rode the short bus to school. I was fortunate enough, I made it out of Lasser High. Time to blaring loud, became so tight that it came unwound. Grandparents told me about empty pockets.
ดูฮิปฮอปขนาดไหน
Living in boxes, I had the heat turned off because they couldn't pay him.
นี่เขาชอนฟอฟเนี่ยเขา ตอนนี้นะฮะเป็นศิลปินที่อยู่ในค่ายเดียวกับ Eminem ด้วยนะครับผม Eminem Rapper เนี่ย
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
คือเขาหูหนวกตั้งแต่อายุยังน้อยมากนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยรู้สึกอยากเป็นนักดนตรีมาตลอด ตอนเด็กๆเนี่ยเขาไปในรถเขาให้พี่ชายให้แม่ lip sync ให้ฟัง
อ่า
lip sync ท่าต่างๆแล้วเขาก็อ่านปากฝึกอ่านปากตอนนั้นแล้วเขาก็ฝึกรับความสั่นสะเทือนด้วยการเอาขาไปจ่อที่ลำโพงรถ
แล้วเขาก็ทำตาม อ่า
ให้รู้สึกความสั่นตรงนั้น
อ่า
แล้วก็ชอบดู MTV มากเป็นคนหูหนวกที่ดู MTV ตลอดเวลา นะครับผม แล้วก็ยังไงก็ตามพ่อแม่บอกว่าให้ไปทำอย่างอื่นอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ยอมอยากเป็นนักดนตรีอย่างเดียว นะฮะ เนี่ยสังเกตดูเขาแรปเป็นภาษามือคล้ายเป็นท่าเต้นไปแล้วแต่ว่าทุกท่ามีความหมายหมด
ทุกท่ามีความหมายหมด
แล้วเขาสามารถเลียนทุกเสียงได้ที่คนปกติพูดได้
โอ้โห คือ มันเดาไม่ออกนะว่า ถ้าคุณมีคนหนึ่งหูไม่ได้ยินแต่บอกคุณว่าเขาจะเป็นนักร้องหรือคนคนหนึ่งตามองไม่เห็นแต่บอกว่าเขาจะเป็นศิลปินวาดภาพ
ครับ มันจะเป็นยังไง
ไอ้คนข้างนอกก็จะตัดสินก่อนเลยว่าบ้าแล้วเป็นไปไม่ได้
ครับผม
มันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปได้แล้วมันออกมาดีด้วยคือมันไม่ใช่จะเป็นว่าต้องดูด้วยความสงสารว่าโอ้หูหนวกเล่นดนตรีมันเจ๋งจริงๆ
ดีกว่าคนหูดีๆหลายคนที่พยายามจะทำก็ต้องยอมรับว่าเขาดีกว่าจริงๆ
ใช่ฮะ เขาเก่งจริงๆครับคนนี้ความพยายามสูงมากแล้วปัจจุบันนี้เขาเปิด
อืม
องค์กรมูลนิธิอันหนึ่งชื่อว่า DPAN ย่อมาจาก
ฮะ
Deaf Professional Arts Network นะฮะเป็นเครือข่ายศิลปินมืออาชีพที่หูหนวก
ที่ หูหนวก
ก็ mission ของโครงการนี้ก็คือการเอาพวกเพลงดังๆทั้งหลายของศิลปินทั่วไปเนี่ย
อืม
มาแปลเป็นภาษามือแล้วทำมิวสิกวิดีโอ เพื่อที่จะลดกำแพงกั้นลงให้คนหูหนวกสามารถฟังเพลง popular ทั้งหลายทั้งปวงได้ด้วย นะฮะ
เออ
แต่ที่เขาเลือกเป็นแรปเปอร์เนี่ย
แปลกใหม่มาก
เขาบอกว่าสำหรับคนหูหนวกการเป็นแรปเปอร์มันง่ายกว่าเพราะว่ามันแค่จังหวะไง
ครับ
แค่จังหวะจะโคนแต่เรื่องเมโลดี้เนี่ยการจะฟังความสั่นสะเทือนให้รู้ถึงว่าอันนี้มันโน้ตอะไรโน้ตอะไรมันคงยากมากพอสมควรนะครับผม
อืม ฮะ ฮะ
แต่แน่นอนพูดเรื่องฝรั่งมาเยอะนะครับก็มีคนไทยด้วยนะครับผมคนไทยเคยเห็นไหมฮะ
ผมเจอแต่คนที่พิการทางสายตาแล้วเป็นนักร้องแต่หูหนวกยังไม่เคยเจอ
เอาหูหนวกนี่มีไม่ใช่นักร้องเป็นนักเปียโนชื่อว่าคุณติ๊กสิตาพรนะครับพิภพวรชัยนะฮะจริงๆคนนี้ค่อนข้างดังเหมือนกันก็อยากให้เห็นว่าคนไทยเราก็มีความสามารถ ตอนที่เขาเริ่มเรียนเปียโนนะครับเรียนกับอาจารย์ตรีรัตน์อุปถัมภ์โพธิวัฒน์นะฮะเขาว่ากันว่าอาจารย์ตรีวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่สอนให้ใครก็เล่นเปียโนได้นะครับผมอย่างกรณีคุณติ๊กเขา ให้ตอนแรกจำโน้ตเป็นเลขก่อนแล้วก็ท่องเลขอะไรไปตรงนั้นนะฮะแล้วก็ จากนั้นค่อยๆจำไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกอ่านโน้ตไปเรื่อยๆ
ผมมีความรู้สึกว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยดนตรีนี่เป็นสื่อที่ อานุภาพมหาศาลแล้วแปลเปลี่ยนได้แบบ
ครับ
คือมีทั้งคนทุกชาติทุกศาสนาสามารถใช้สื่อชนิดเดียวกันได้
ครับ ครับ
คนที่พิการแต่ละระดับผมเจอคน ตามองไม่เห็นแล้วก็เล่นเปียโนอยู่ในวงระดับแบบนี้คนหูไม่ได้ยินเล่นอยู่ในวงระดับแบบนี้
ครับ ครับ
นี่คืออานุภาพของสื่อชนิดหนึ่งที่
ครับผม
ยิ่งใหญ่มากๆ
คือผมไปดูใน YouTube อะวิดีโอพวกนี้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากเขาบอกว่า คนพวกนี้หูหนวกแต่กลายเป็นนักดนตรี แล้วคุณมีข้ออ้างอะไรที่จะไม่ตามความฝันของคุณเอง
โอ้โห
ผม
เถียงไม่ได้ด้วย
นั่นแหละฮะ ผมฟังแล้วผมก็อยากถามทุกคนว่าคุณมีข้ออ้างอะไรครับ <laughs> ที่จะไม่ตามความฝันของตัวเอง ครับผม
คุณมีข้ออ้างอะไรที่จะทำให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นทำในสิ่งที่คุณอยากทำหมายถึงสิ่งดีๆนะครับแล้วทำไม่ได้
ครับ
มันไม่มีเพราะคนอื่นเขาทะลุกำแพงที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณได้
ครับผม
คนอื่นที่อ่อนแอกว่าคุณเขาทะลุไปแล้ว
ครับ
ก็อยู่ที่เรา
ครับ
ขนลุกไหมครับท่านผู้ชมผมนี่ลุกจริงนะไม่ได้แกล้งนะ
โอ้
รู้สึกดีรู้สึกดี
ผมพูดเองผมยังลุกเองเลย <laughs> ครับนี่คือเรื่องราวของวันนี้ครับผม
<laughs> นะก็เป็นเรื่องที่ดี ครับที่สิงห์เอามาฝากนะครับขอบคุณน้องสิงห์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับสวัสดีครับ